กราบสวัสดีนะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ก็ลงมาแล้วนะฮะ FC <coughs> หลังจากที่ไปตัดหญ้าสวนยางนะครับ ตัดหญ้านะฮะ ตัดหญ้านะ ตัดหญ้าสวนยาง อู้ หนวดก็ยาวนะครับ ก็เสร็จแล้วเนาะ ล็อกด้านบน เหลือจะไล่นะฮะ <laughs> จะไล่นะฮะ เหลือตรงที่มันลาดชันนะครับพี่น้อง ก็พากันลงมา
นี่ครับ น้องไอเดียทำ นี่
ลงมา
ลงมาก็
พักผ่อนนะครับ
ลงมาพักผ่อน น้องไอเดียทำข้าว
บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยนะฮะ FC ก็ลงมาพักผ่อนเผื่อฝนตกนะครับ
ใช่
ชาร์จแบตเตอรี่นะฮะ ไฟส่องกบนะ เราจะไปไต้อึ่ง
ไปไต้อึ่ง
นะครับ ถ้าฝนตกแฮงนะ ดูครับพี่ ดู มืดฟ้ามัวดินมานะครับ FC ล่าสุดนะครับพี่น้อง ลุงนิถึงกับกินข้าวต้มนะครับ พี่น้อง FC
มากินข้าว
โอ้โห มาถึงก็ไอเดียเนาะ
น้องไอเดียทำข้าวต้มให้ทานครับ ปวดฟัน
นะครับ
ปวดฟันนี่ทรมานที่สุดเลยครับ
นะ หงุดหงิดนะ FC ตอนแรกว่าจะค่ำถึงจะลงมาเนาะ
ใช่
พอดีมองไปตรงนี้นอนเปลนะ FC นอนอยู่เปลก็สงสารตรงนี้นะครับ ปวดฟัน ก็เลยพาลงมานะครับพี่น้อง โอ้โห ไม่ตกวันนี้ ไม่มีวันตกนะฮะ
สงสัยแล้ว
ภาวนาให้มันตกเนาะนะครับ ตกแน่นอนครับ พี่น้อง ผมว่าวันนี้เนาะ
ใช่
นะ พอพูดปุ๊บ ลมมาปั๊บนะครับผม มืดทางสกลนครนะครับ FC ทางเต่างอยเนาะ สกลนครนะครับ
ทางมุกดาหารนี่
มืดทางนี้นะฮะ FC ทุกท่าน
สงสัยตกแล้วทางสกล
น่าจะตกแล้วเนาะ ทางสกลนครนะครับ พี่น้อง ทางนี้นะครับ คือสกลนคร ทางนี้คืออำเภอนาแก ด้านนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนู้นนะ อำเภอเขาวงนะครับ
น้องไอเดียทำข้าวต้มให้ทานนะครับ อร่อยมาก
โอ้โห ถึงกับหยอดน้ำข้าวต้มนะครับพี่น้อง
ใช่
โอ้ย เงือดไหลพี่น้องนะ ก็ทาง ครัวตรงนี้เนาะป้ากับน้องก้อยนะก็กำลังจะจัด ครัวใหม่นะฮะนู่น น้องก้อยก็ไปนอนอยู่ที่บ้านกนบุญนะครับ
เป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์เลยเนาะ
ใช่
มาตกใจไหม
ไม่รู้ไม่ได้ถามเลย
โอ้ยต้องถาม
ยังไม่ถาม
ฮะ
ยังไม่ถาม
ต้องถามน้องก้อยเป็นยังไงได้ครัวใหม่ นะฮะนู่นก็กำลังจะเตรียม โบ้เล่นอะไรอยู่ในครัว
เป็นแม่มันตัดผมให้เมื่อกี้นะ ผมยาว แต่ยังยาวอยู่
โอ้เอาแค่ไปในครัวก็สบายเลยเนาะทีนี้
ใช่ โอ้เล่น แม่
มีที่เล่นเลยเนาะเข้าไปนั่งเล่นอยู่ในครัวเนาะ
ใช่
นะครับ สบายนะต่อไปนี้เนาะตรงนี้ก็มีครัวแล้ว เหลือแต่ตัดสังกะสีที่มันยาวก็เพื่อนนะ ยังไม่ตัดเลยเอาไว้นั่นก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยตัดนะครับ อยากจะลองอยู่ <laughs> ฝนจะตกหนักนี่มัน น้ำมันจะรั่วไหม ฝนจะรั่วไหม แต่ว่าผมยิงสกรูก็ ไม่ผิดนะ
ไม่รู้หรอ
เนาะ โอ้โหไอเดียทำให้เป็นถ้วยเลยนะ FC ให้ลุงนี้ทาน
เต็มดินะ
<laughs>
นี่นะครับถึงนี่นะ เดี๋ยวผมทานลงไปเยอะแล้วนะครับพี่ซี ต้องได้คอยเคี้ยวนะครับเพราะว่า มัน
โอ้ถ้าฝนตกมานี่
นั่งคอย
สวนยางของผมนี่ ตึงตังเลยนะนี่ เนาะ
ใช่
ฟื้นตัวเร็วนะ FC ก็ ตัดไปบริเวณแถวเถียงเนาะ ก็สะอาดโอ้ดูแล้วสวยนะฮะถ้ามันสะอาดดี พื้นด้านล่างมันโล่งเนาะมันไม่รกนะฮะ ก็สวยงามนะครับ ยางก็ มันตายเยอะนะฮะ FC ปลูก400ต้นนะเหลือไม่ถึง200มั้ง แต่ไม่เป็นไรนะฝนตกก็แซมปลูกใหม่อีกนะฮะ มันจะโตให้เราไหม
ค่อยปลูกซื้อต้นมันมาปลูกใหม่เลย
มันจะโตให้เราไหม
ไม่รู้เพราะว่า ต้นอื่นมันใหญ่มาแล้ว
หลัก เนาะ ปลูกต้องปลูกที่อื่นเนาะ
ใบมันจะคุม ใช่ ต้องปลูกที่อื่น ปลูกถัดขึ้นไป
นะ โอ้โหพี่น้อง มืดมาทางนี้ครับ ทุกท่าน ภาวนาให้ฝนตกนะฮะ
ต้องตกแน่นอนไม่ตกตกไม่ตกไม่รู้รอดูวันนี้
<coughs> ฮะ
รอดูวันนี้
เราดูวันนี้เนาะ
ถ้าไม่ตกวันนี้ก็ไม่มีวันตกแล้ว
ไม่มีวันตกบ่
ใช่
อากาศแบบนี้ต้องตกเนาะ
ใช่
เราก็ จะพาพี่น้อง FC ไปไต่อึ่งเนาะ
ไปใต้อึ่ง
ถ้าไต่อึ่งปุ๊บนะครับ FC อึ่งนี้มันจะ3 วันเนาะ2 วัน 3 วัน
ใช่
นะครับ แล้วก็ หลังจากไต่อึ่งเสร็จนะ
ก็หาไต้เขียดน้อย
ก็เขียดน้อยนะฮะ เขียดน้อยเสร็จนะฮะแล้วก็กระปาดนะครับเนาะ เขียดตะปาดนะ
ใช่
พี่น้องเคยกินไหมครับเขียดตะปาด นะ
ตัวสีเหลืองขาวๆเหลืองๆขายาวๆ
ใช่ แถว ในเมืองเนาะ เขียดตะปาดเนาะจะอยู่แถวห้องน้ำ <laughs> แต่นะครับ FC บนเขาเนาะแถวบ้านของผมนี่เขียดตะปาดไม่อยู่บ้านนะฮะ เขียดตะปาดมันอยู่ป่านะฮะ FC <laughs> อร่อยเลยนะฮะ FC อร่อยมากเลยนะฮะตอนแรกผมมาอยู่ผมไม่กล้ากินนะครับมือมันเหนียวเนาะ <laughs> นะทีนี้เนี่ยโอ้โหอร่อยนะครับกินไข่มันนี่สุดยอดเลยนะครับ FC
แล้วก็ต่อไปก็เดือน 7เดือน 8เดือน 9
เอาเจ้าสองไข่นะ สองค่อยบ่
ของเจ้าแหละ
<laughs> นะ
นี่นะครับ
แล้วก็ก้านกบเนาะ
ก้านกบน้อย
กบน้อยโอ้ ถ้าฝนตกนี่ แทบจะไม่ซื้ออาหารกินนะฮะ เนาะ
ใช่
แทบจะไม่ซื้อเลยนะครับ มันเยอะจริงๆนะฮะ FC อ่ะก็ประมาณนี้ครับผม
ไปใต้กบ
สวัสดีครับ
2 ชั่วโมง